เวลาเราขับรถบนท้องถนนจะเห็นป้ายจราจรหลายแบบ บางป้ายก็ดูคล้ายกัน อย่างป้ายจราจรสองป้ายนี้ บางทีก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าจะทำผิดกฎจราจรหรือเปล่า เราจะมาดูกันกับป้ายจราจรที่อาจจะเข้าใจผิดกันได้นะคะ ป้ายจราจรทั้งสองป้าย เป็นป้ายจราจรประเภทป้ายบังคับเหมือนกัน มีไว้เพื่อควบคุมให้ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด แต่มีความหมายที่แตกต่างกันป้ายที่มีตัวเลขสีดำในกรอบวงกลมสีแดง เป็นป้ายจำกัดความเร็ว ซึ่งหากเป็นป้ายนี้เมื่อไหร่ แปลว่าห้ามใช้ความเร็วเกินกว่าที่กำหนด ตามตัวเลขบนป้ายจราจร ส่วนป้ายที่เป็นตัวเลขสีขาว บนพื้นวงกลมสีน้ำเงิน เป็นป้ายให้ใช้ความเร็ว คือต้องใช้ความเร็วไม่ต่ำกว่าที่กำหนดต่อมากับป้ายที่เห็นอยู่บ่อยๆ กับป้ายสีน้ำเงิน ที่มีสัญลักษณ์กากบาทสีแดง ป้ายนี้ก็คือป้ายห้ามหยุดรถ หรือจอดรถทุกชนิดตรงแนวที่กำหนดเป็นอันขาด แต่ถ้าเป็นป้ายสีน้ำเงินที่มีขีดค่าสีแดง ขีดเดียว คือป้ายห้ามจอดรถทุกชนิด ระหว่างแนวที่กำหนด ส่วนป้ายสัญลักษณ์รถไฟ และรางรถไฟนี้ก็เป็นป้ายจราจรประเภทเตือน บอกทางข้ามรถไฟข้างหน้า มาดูกันนะคะว่าสองป้ายนี้ต่างกันอย่างไรป้ายทางข้ามรถไฟไม่มีเครื่องกั้นทาง เป็นป้ายเตือนให้ทราบว่าทางรถไฟข้ามหน้าไม่มีเครื่องกั้นทาง ดังนั้นผู้ขับขี่ควรขับรถช้าลง และสังเกตดูรถไฟ ขวา ซ้าย ถ้ามีรถไฟกำลังจะผ่านมาต้องหยุดรถ และรอห่างจากทางรถไฟเพื่อความปลอดภัย แต่ถ้าเป็นป้ายเตือนบอกทางข้ามรถไฟมีเครื่องกั้นทาง เวลาเราขับขี่ผ่านทางรถไฟ ควรสังเกตป้ายเตือนจราจรให้ดี และขับรถอย่างระมัดระวัง พร้อมหยุดถ้ามีสัญญาณเตือน มากันที่สองป้ายเตือนที่ถ้าไม่สังเกตดีๆ อาจจะคิดว่าป้ายเดียวกันนะคะป้ายที่มีทางเดินรถเบี่ยงไปด้านซ้าย คือป้ายเตือนออกทางขนาน โดยบอกให้เรารู้ว่าทางหลักข้างหน้ามีการเปิดช่องออกทางขนาน ให้ผู้ขับขี่ในทางหลักระวัง และเตรียมพร้อมที่จะออกทางขนานส่วนป้ายที่มีทางเดินรถเบี่ยงไปด้านขวา คือป้ายเตือนเข้าทางหลัก มีความหมายว่าทางขนานข้างหน้ามีการเปิดช่องให้เข้าทางหลัก ให้ผู้ขับขี่บนทางขนานที่ต้องการจะเข้าทางหลักระวัง และเตรียมพร้อมที่จะเข้าทางหลัก ใครต้องการศึกษาความหมายของป้ายจราจรสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ผู้ใช้รถใช้ถนนควรรู้ สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ตาม คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้เลยนะคะ ขับรถเมื่อไหร่ต้องมองป้ายให้ชัวร์ก่อนนะคะ ขับขี่ปลอดภัยไม่ผิดกฎจราจรค่ะ